สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับนายเซนนะครับนายเซนเรนเจอร์เองนะครับ วันนี้ ผมจะมาอัปเดต ไอ ดี ของผมนะครับ ว่าผมทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ก็ ผมเพิ่งอัดคลิปแล้ว <coughs> ผมอะเมมเต็มครับ มันก็เลยไม่บันทึกให้ ทีนี้ผมก็ต้องมาอัดใหม่อะ ก็คือรอบที่ผมอัดคลิปไปนั้นอะผมอะปั้นสล็อตแล้วก็มีบอส บอสมืดนะครับ ผมปั้นเป็น hyper นะครับ มันจะได้ใช้ skill ที่สองของเขานะครับ เนี่ยครับ skill ที่สอง skill ปืนกลของเขา แล้วก็ skill ไอ้ stage ฟัดนะครับ stage เพื่อนแทนนักนักพนันเนี่ยนะครับ มันจะเชิญสล็อตมานะครับ <coughs> คือผมไปเล่นมาแล้วมันคือมันแบบ ทีมผมเก่งขึ้นมากนะทุกคน แต่ปัญหาตอนนี้คือทีมผมขาด buff อมตะนะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยไปหาต่อ ส่วนคางูระผมก็ยังไม่ปั้นนะครับ เพราะว่ายังขาดของธาตุน้ำนะ เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวผมมาปั้นคางูระนะครับ แล้วก็มาเล่นแทน ไอโคนี่ทำลายล้างนะครับ ผมยังอยากได้ตัว buff อมตะอยู่เลยนะครับตอนนี้ <coughs> ส่วนเซนคูเนี่ยผมเปิดไม่ได้เลยนะทุกคนผมยัดตั๋วไว้หมดแล้ว ไม่ออกจริงๆนะ คือที่ผมอยากได้เพราะว่าเอามาเก็บไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าแบบ collabo มันจะไม่กลับมาแล้วไงทุกคน นะ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้กบดำจบชมพูผมมีอยู่สองตัวนะครับ แล้วก็ กบอัลตร้าผมมีอยู่ นี่สิบสี่ตัวนะ เดี๋ยวผมเก็บให้ครบยี่สิบตัวนะครับ อ่า แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไร คือผมก็จะมาเล่น พี วี พี แล้วก็อัปเดตว่าทีมผมเป็นไงบ้างนะครับ นี่ครับผมสุ่มทีมไว้เรียบร้อยนะ อีกขั้นหนึ่งผมจะขึ้นไปทองนะทุกคน โกทูลีกทองนะ คือแบบ ลีกทองครั้งแรกอะมา มาครับ เอาเราวลาดิมีไปช่วยนะครับ ฮะ เดี๋ยวนะทุกคน เปิดเกมมาก็เอางี้เลยเหรอ อะไรอ่ะ อ่ะฮะ ผมโดนเป็ด เซลลี่รถเข็นหงขาวเล่นงานนะครับ โอ้โห อะไรอ่ะ แล้วผมไม่อัพป้อมมาด้วยไง จบจัดทุกคนผมต้องรีหาใหม่เลย นะครับ กว่าจะเจอทีมที่ผมตีได้ หืม กะมาทำคอนเทนต์เท่าไหร่จะโดนคอนเทนต์ทำกลับนะครับ โคตรจะซึมนะ อ่าผมต้องรีหาทีมที่ผมตีได้ละ ตีไม่ได้เลยอะทุกคนดูดิ มีแต่ทีมโหดๆทีมนี้ก็ไม่ไหวนะครับเขาป้าย L เลยนะ ทีมผมยืนไม่ไหวจริง ผมไม่มีตัวแท้งเหมือนบาวช้างอะไรอย่างนี้นะครับ ผมเจอบาวช้างซัดไปนะครับ ก็ไม่รอดแล้วนะ อันนี้เป็น โอ้โห นะครับ ตีไอดีของหนูเอิญนะ มา แล้วผมจะรีบปล่อยตัวครับ งานนี้ เดี๋ยวไม่ทัน โอเค ผมปล่อยตัวแล้ว ปลอดภัยหายห่วง อ่า ทีมเขาบัฟมาแล้ว โห ไหวไหมเนี่ยทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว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 บอสมืดช่วยที บอสมืด ขึ้นหน่อย บอสบนยิงหน่อยครับ บอสมืด โห เหมือนจะไม่ไหวแล้วทุกคน ขออนุญาต โห เดี๋ยวนะ โอ้ โดนแช่นะครับ เราเลยไปยืนเนี่ยทุกคน แล้วมาซิล โห ยิงไม่เข้าเลยนะ เขามีหลบ skill นะทุกคน อ๋อ โอ้โห โดนเซลลี่เล่นงานอีกแล้วครับทุกคน ไม่ไหวจริง จากที่จะขึ้นนะครับ ตอนนี้ไม่ขึ้นซะละ เดี๋ยวต้องสุ่มหาทีมที่เราคิดว่าเราตีได้นะ โอ้ นี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ นี่ดาวินชีอ่ะ โอ้โห นี้ไม่ไหวเลย เราก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆรี เฮ้ย อันนี้น่าจะไหวนะทุกคน ตัวบินเขาตีสี่แสนอ่ะ ลองดูแล้วกันครับ มาครับ เราต้องรีบไปจบบ้านเขา go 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 to ลีกทองนะทุกคน นี่ไอดีเขาเป็นไอดีป้ายเหลืองนะ เขาปั้นมายันเงินหนึ่ง เอ้ย สวยครับ ไม่ใช้ไอเทมด้วย ตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะขึ้นลีกทองได้แล้ว เฮ้ย ขึ้นลีกทองแล้วครับมา สวยๆครับ นี่ครับ ได้เจ็ดสิบ ruby นะ อ่ะ ผมจะแคปไว้ เป็นหน้าปกคลิปนะครับ ตอนนี้บี้ผมมี สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แล้ว นิดเดียว เราไปลุย stage หลักกันหน่อยนะทุกคน ตอนนี้เซิร์ฟหน่วงมากนะ คนเล่นเยอะ มันเป็นที่ระบบเขานะ เซิร์ฟเขายังไม่แก้สักทีนะเรื่องนี้ เขาน่าจะแก้ไม่ได้นะ เรื่องคนเล่นเยอะเนี่ย อ้าว แล้วมีแพ็ค แพ็กเกจใหม่มาให้เราหรือเปล่าครับเนี่ย ไหนดูดิ พี พี ถึงลีกระดับทอง เขาก็จะให้แพ็กเกจมานะครับ มีแพ็กเกจมาเสนอนะ หนึ่งร้อยเพชร แล้วก็มีกบอันตรา แล้วก็มีกบม่วงนะ แล้วผมก็ข้ามไปเลยนะ โอ้โห เซิร์ฟหน่วงมากเลยทุกคน คือวันนี้มันเป็นวันอะไร วันเสาร์นะ อ๋อ เขามาเล่นแบบ มันปิดลีกพอดีนะทุกคน เขาน่าจะมาเล่นกันนะ เดี๋ยวผมจะดูมาซิลก่อนนะว่าขาดอะไรบ้าง ขาดเมดูซ่า แล้วก็แฟรงกี้ แล้วก็มียักษ์ซีซี่นะครับ ไหนไปดูหน่อยสิ อ่า ไม่มีเลยนะครับที่เราต้องการ เราก็จะหานะ เออ มันจะมีเวลาบอกนะครับ นี่ยักษ์ซีซี่มาตอนห้าทุ่มนะ เมเดลซ่ามาตอนเที่ยงคืน แล้วก็ แฟรงกี้ แฟรงกี้อยู่ไหน อ่า แฟรงกี้มาตอนสองทุ่ม อ๋อ ยังอยู่นะ แฟรงกี้ เดี๋ยวเราเล่นเอาเลยนะทุกคน โห แต่รางวัลชิ้นแรกนี่เหลือแต่ด่านยากนะ เราเล่นไอ้ stage ปกติดีกว่า น่าจะไหวอยู่นะเฮ้ย ไหวไหมเนี่ย โอเคครับ น่าจะไหวชิว จัดการซะ สวยครับ ฟังกี้นี่ตัวเดียวใช่ไหมทุกคน ลืมแล้วอะ โอ้โห ไม่ออกนะ เฮ้ย เดี๋ยวผมว่าจะมาหา ไอของทำคางูระจากที่นี่นะทุกคน เผื่อไปใช้ไต่ลีก ตอนนี้ผมยังคิดอยู่เลยว่าจะปั้นคางูระหรือมาซิลดี แต่ว่าผมเลือกแล้วนะครับว่าผมจะเลือกปั้นมาซิลนะ เพราะว่ามันมีโคลนนิ่งพักพวกบวกนะ ตอนนี้เรายังไม่มีเกียร์ลดแร่ เราต้องใช้ตัวมาซิลเยอะนะ มาซิลเนี่ยแร่ใช้น้อยมากเลย ใช้แค่หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเองนะครับทุกคน ไหน อ่า มีแฟรงกี้สี่ตัวนะทุกคน ผมก็จะเล่นเก็บไปก่อนนะ เวลาที่เราทำ max ได้เนี่ย เราก็จะมาใส่เลย ใส่ hyper max ทีเดียวอ่ะ ชิวๆ อันนี้ทีมเราก็น่าจะเพิ่มระดับขึ้นนะ <coughs> เดี๋ยวคืนนี้ผมน่าจะทำตัวหลาย ทำตัวแบบหลายตัวให้เป็นแบบ hyper ultra นะครับ น่าจะทำคางูระด้วยเลยนะครับ นี่ครับ แฟรงกี้ออกมาแล้วตัวหนึ่ง โอเคครับ ก็เล่นอีก สองสาม ตานะ โอเค <coughs> Go go ตอนนี้ทีมผมยังไม่มีเกียร์โดนแน่นอน ยังไม่มีเกียร์อะไรเลยนะ <coughs> คือผมต้องอดทนเป็นอย่างมากนะทุกคน กว่าจะแบบ คือตัวมันไม่พร้อมอ่ะ แต่คืนนี้ผมน่าจะไปหาเกียร์ละ น่าจะไปเล่นด่าน stage หลัก แล้วก็ฟาร์มเกียร์หาเกียร์ให้ได้นะทุกคน ผมจะไม่เปิด เพราะมันเกินจริงนะ ถ้าเราเปิดแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันเกลือนะครับ เราต้องเปิดทีละ เจ็ดพัน นะครับ สามพัน เจ็ดพัน ก็มีโอกาสได้ อ่า นี่เป็นผมเพิ่มละ อ่า ที่ผมเอาโคนี่มาเพราะว่ามันลดหลบต้านศัตรูด้วยนะ ตัวนี้ดีนะโคนี่ อ่า ตายแล้ว ขออีกสักสองตัวนะครับ แฟรงกี้ เซิร์ฟหน่วงๆจะช้านะครับ ซูมมา เออ นี่ครับ แฟรงกี้ออกมาแล้วครับตัวนึง ขาดอีกตัวเดียว แล้วก็ไอหินธาตุเนี่ยตัวนี้นะครับ ถ้าใครขาดก็มาเล่นแบบด่านพวกนี้ได้นะ มันก็ drop นะครับ แต่ว่าด่านยากมันก็จะ drop ไอพวกห้าดาวยากๆนะ แบบ แบบธาตุห้าดาวนะครับ หินธาตุห้าดาว แต่ด่านแบบง่ายๆอย่างเงี้ยมันก็จะ drop แบบอันเล็กๆนะครับ อ่า แฟรงกี้อีกตัวเดียว ขอแค่แต่ อ๋อ โอเคครับ สวยครับ สามตาก็ได้สามตัวพอดี ก่อนหน้านี้มีตัวหนึ่งนะนะครับ เราไปอัพไว้น้องไว้กันเลยนะ โอเคครับ พี่ชายแฟรงกี้ มา ร้อยสามสิบ ใกล้แล้วนะ อีกแค่สามเพชรเอง ผมจะขึ้นเวลแล้วนะ ไหนดูซิ ตอนนี้ขาดแค่เบลซ่ากับยักษ์ซีซี่นะครับ เอ้า อันนี้ขาดอีกตัวหนึ่งนะ ไม่เป็นไรครับ แต่ผมค่อยไปเก็บมาทีหลัง แต่ผมมาเล่น stage หลักก่อนนะครับ <coughs> ตอนนี้ stage หลักผมอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง นะ น่าจะเล่นผ่านได้ชิวๆนะทุกคน อืม กดโล่ให้เขาหน่อย สู้เขา ทีมอันตัวเล็กตัวน้อยของผม โอ้โห คือปล่อยตัวช้า <coughs> คือแบบ มันปล่อยตัวช้าแล้วแร่ค่อนข้างน้อยนะตอนนี้ เฮ้ย แร่ค่อนข้างเยอะนะ แล้วมันยิ่งปล่อยตัวช้าอีกนะ แล้วแร่เยอะด้วย อยากได้เกียร์สักทีนะครับ มันทรมานเหลือเกิน ทรมานจิต ทรมานใจ นี่นะครับ ไหวไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนพลิก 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 ยายายา โอ้โห พี่บอสด่านนี้ก็เอาเกิน แล้วก่อนนะ บอสเมื่อยิง โห หายเกลี้ยงเลยครับ นี่ขนาดเรายังมีเกียร์โดนแน่นอนนะเนี่ย เออ เนี่ยครับ ตัวแบกผม ตัวแบกด่านสเตจหลัก บอสมืด บอสมืดยิงหน่อย โอ้โห เมื่อกี้มันยังไม่หลบต้านทักษะนะ เออ มา สวยครับ สวย เดี๋ยวผมรอปั้นคางูระมาเล่นน่าจะโหดกว่านี้นะ โอเคครับ เพื่อให้จบไปผมจะเอาคนในกิลด์มาช่วยนะ อ่ะ จัดไป โห เปิดมาพี่ก็เสกตายหมดเลยเหรอ โอ้ย ด่านนี้โหดจัดทุกคน ผมทั้งทีมน่าจะเอาไม่ลงอันเนี้ย สวยครับมาซิล แล้วเมื่อกี้มาซิลทำเกมจัดครับ อื้อหือ ขึ้น ขึ้นถังโอ๊กไปยิง สักทีไหมอีกสักที โอ้โห โดนทำเกมครับ โดนเล่น โดนเล่น มาแล้ว ขึ้นถังโอ๊กไปยิง อย่างเงี้ยครับ บอสล่วงเลยครับ เอา เอายังไงต่อ ขึ้นถังไปยิงหน่อย เออ นั่นแหละครับ สวย อีกทีหนึ่งบอสมืด เออ ขึ้นถังไปยิง เออ เรียบร้อยหายหมด เนี่ยครับ ความเก่งของบอสมืดก็ประมาณนี้ มันจะยิงเหมือนเจาะเกาะยังไงไม่รู้เลยนะ ที่ผมดูอ่ะ มันไม่เหมือนบาล็อกนะ บาล็อกมันจะขึ้นหัวใช่ป่ะ มันจะแบบเสกแล้วก็ถล่มลงมาใช่ไหม แต่อันนี้จะเป็นเจาะเกาะจากข้างล่างนะ อ่ะเฮ้ย เอาเฮ้ย เออ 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 กำลังโม้อยู่ เอ้า เอาแพ้เฉยเลย เอ้า โอ้โห ทุกคน กำลังโม้อยู่ดีแพ้เฉยเลยนะ นี่นะครับ ในเมื่อทีมเราขาดเกียร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะ คือเรามัน มันยืนไม่ได้เลยนะ ทุกคน <coughs> ก็ <coughs> อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีประมาณนี้แหละครับทุกคน เดี๋ยวผมกลับไปหน้าหลักก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะไปหาไล่ทำ ทำเกียร์มาทุกคน มันเล่นไม่ไหวจริงๆนะ เดี๋ยวไปฟาร์มรองเท้ามาเยอะก่อน แล้วผมก็จะมาตุ้มทีเดียว จะเอามาอัพทีเดียวนะครับ ตอนนี้ตังก็ยังไม่พอนะ เดี๋ยวรอสี่ทุ่มแล้วก็ฟาร์ม stage หลัก อีกรอบหนึ่งนะครับ เอ้ย stage พิเศษอีกรอบหนึ่งนะ โอเคครับทุกคน ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ